เพชรเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนมีเอวหน่อยเร็ว วันนี้เตรียมเอวทุกคนไว้ดีนะคะ เพราะวันนี้เอวลั่นแท้ๆถ้าเอวไม่มีเลือดมาที่คอนะคะเว้าเหมือนกันเนาะ ลองถามแดนเซอร์ก่อนแดนเซอร์พร้อมไหมคะ พร้อมลุกขึ้นรอเลยค่ะ ขอเสียงดังๆอีกรอบนึงค่ะ อุ้ยขอบพระคุณค่ะ
ถามก่อนถามก่อน
ว่า
วันนี้
วันนี้คือใครๆก็รู้นะคะว่าหนูเป็นคนเรียบร้อย
อ๋อ แต่มันขัดกันยังไงไม่รู้นะ
ไทยสารค่ะ คนขอนแก่น
อ๋อคนอีสานคนอีสาน กินปลาแดก
กินปลาแดกเด็กคนเดียว ค่ะ
อ๋อ วัยรุ่นวัยรุ่น โอเค ไปเลย
L L L มือจับ L ค่ะมือจับ L อ่ะพร้อมค่ะ
อ้าว
อ่ะยกหน่อยเร็วยกหน่อยเร็ว ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกระทึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากดิ่งเส้นแอวเข่ง แล้ว เงา บอกเข้าใจคือกันจากว่าแอวคอยเป็นหยัง รู้ว่าเป็นน้ำเส้นจันทร์ยอดควายต่ำแต่ปีก่อนอ่ะเก็บเอว เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัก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 เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่น เสียงดังเอ้า ปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่เนาะอยากแก้เสียงเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง เฮ้เฮ้เฮ้ อาการเป็นจังแยกเด่นสิ่งแอวถึงเฮ้ย แล้ว เรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง ว่าเป็นน้ำเส้นจันทร์ย้อนควายต่ำแต่ปีก่อนอ้าว แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวเราไม่ลั่น เสียงดัง ดังปัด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 เอาแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  อยากจะไป หาหมอ มีบ่น้องอยากแก้สิ่งเก่า เพื่ออาการที่จะทุเลาเพื่อมันเศร้า เสียง เพลง เสียงเพลงจึงมาโดนใจ ความเก่าใส จนเอวลั่นปัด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 
เบอร์ 7หรือยังล่ะเบอร์ 7หรือยัง
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห ตัดถูกไหมลูก หาทางไม่เจอเลยนะคะ แอลลำปัดลำปัดลำปัดโอ้โหอยากร้องเป็นจังเลย นะคะต่อค่ะสุดท้ายนะคะ เราจะคัด